สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างด๊าสช่างบ้านนอกอยู่คือเก่าเนาะครับ มื้อนี้กับมารีวิวนะครับอ่า วิบากแปลงเองคือเก่าล่ะครับผม พอดีผมซื้อชุดสีมาเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยที่ใส่เป็น เป็นไนได้ครับนี่ เป็นไนร้อยยี่สิบห้านะครับ แปลงหัวใส่บังลมนะครับร้อยยี่สิบห้า ไอ บังลมนะครับเดี๋ยวอ่า ร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวนะครับเบาผิดนะครับ <laughs> นะครับนี่ครับ อันที่เอาออกก็คือทรงแรกมันเป็นทรงทรงในนะครับ ทรงในเลยก็คือหน้ากากในนะครับ ผมเลยมาแปลงใส่ หัวนะครับ หัว เวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับ พอได้แปลงเสร็จแล้วรูปทรงออกมานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ช่วงท้ายเป็นของในนะครับ เป็นเฟรมในนะครับในร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ใส่อัน บางคนหลังน้ำนะครับนะครับ รูปทรงมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ผม ก็ดูดีนะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ ไปแต่ขี่ไปให้ไปหน้านะครับนะครับ ส่วนด้านหลังก็สิออกมาประมาณทรงนี้นะครับ ครับพี่น้องครับ ครับ ก็สิออกมาประมาณทรงแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องการแปลงนะครับ ปาดอย่างเดียวครับนี่ครับ พี่น้อง คือแฮนด์ที่อยู่ทรงเก่าเบิดเลยนะครับ ผมได้ปาดนะครับ แปลงนะครับ แปลงข้อนะครับ ลงมานะครับ นะครับเนี่ยครับลักษณะการปาดนะครับ ผมจิบ่ทันได้ลงรายละเอียดนะครับ ผมพามาชมซื่อๆว่า อ่าในร้อยยี่สิบห้านะครับ แปลงใส่หัว บังลมนะครับ อ่าใส่หัวบังลมร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับ สร้างอันหัวอันมันอยู่ครับ สร้างหัวเป็นเคียบลายอยู่ครับสีมาใส่นะครับ มันก็เลยเป็นหล่นๆจังซี่นะครับ ผมนี่ครับ ครับ ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ผม แต่ส่วนล้อก็เป็นขอบสิบเจ็ดทั้งสองล้อนะครับ ตอนนี้ก็ได้สร้างขอบ หลังสีดำนะครับสิบเจ็ดแล้วก็ขอบหน้าสิบเก้านะครับมาใส่นะครับ เพื่อการสมดุลของล้อนะครับ ช่วงเอียงกับเดิมเบิดนะครับ เปลี่ยนแค่ซ้ำนี้ซื่อๆครับครับ ออกมากอะ ก็ดูดีนะครับ ถือว่า บ่สูงนะครับ ก็อยู่ทรงเก่านะครับ อยู่ทรงแฮนด์แฮนด์เตี้ยนะครับ แต่ผมปาดดึงหน้ากากลงมาเลยนะครับผมนะครับ ผมปาดดึงหน้ากากลงมา ไต่แผงข้อนะครับ ไต่แผงข้อบนเลยนะครับ ผม ส่วนแฮนด์ก็อยู่ทรงเก่าเลยครับเนี่ยครับ แฮนด์ก็จับตุกตาทรงเก่านะครับนะครับ มีไฟตานะครับ ผมใส่ไฟตานะครับนี่ครับช่วงนี้ก็ใส่อันเก่านะครับ ใส่ตัวเปิดปิดอันเก่า นะครับ ก็ได้ปาดนะครับนี่ครับช่วงนี้ก็โบโบไปนะครับ เพราะว่า มันหยับเข้าไปบ่ได้นะครับ มันหยับมันมันติดนะครับ มันติดก็เลยผมก็เลยปล่อยโบโบไปเลยนะครับ ผม ก็บ่เป็นนะครับรถ บุกเบิกรถใส่งานรถขี่ไปให้ไปหน้านะครับ รูปทรงในร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ หัว บังลมนะครับ หัวบังลม หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นไฟเลี้ยวนะครับ ผมครับออกมาก็จะเป็นทรงนี้แล้วครับ นะครับ นะครับ ด้านหน้าก็ดูลักษณะจังซี่ครับ เป็นสูงๆนะครับ พอได้ใส่หัวเข้าไปหัวนี่มันเฮ็ดให้ให้เป็นรถเหมือนสูงเลยนะครับ ผมครับ สมมือก็เหมือนเดิมหมดนะครับ บ่ได้มีเอฟเฟกต์อีหยังหลายนะครับ ผม เป็น วิบากแปลงเองบานๆนะครับ จัดทรงเองนะครับ ผม นะครับ เลยออกมาประมาณนี้นะครับ ผม ผู้ใด อยากเฮ็ดนำกะ ก็ดูวิธีได้นะครับ ดูว่าเออ ในร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ เฮ็ดออกมาใส่หัวบังลมก็จะเป็นทรงจั่งซี้ อยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดนำได้เลยนะครับ ผม สวัสดีครับ